เมื่อวานวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เป็นการครบรอบ สิบห้า ปีของการสลายการชุมนุม สิบเก้า
อ่าค่ะ
พฤษภาคม ห้าสาม เนอะ เขาก็มีการจัดงานรำลึกกันที่ ที่ราชประสงค์ ปรากฏว่าโบก็แวะไปนะคะ ปรากฏว่ามีการจัดสองเวทีอ่ะ
อืม
พี่แป๋ว เวทีหนึ่งเนี่ย คน คนในงานเขาเรียกกันเอง เวทีหนึ่งคือแดงส้ม อีกเวทีหนึ่งคือแดงเพื่อไทย
แดงสดกับแดงส้ม
เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว
มีแดงสดกับแดงส้ม
แดงเขา เขาเรียกแดงเพื่อไทย
อ่า
ก็คือเวทีหนึ่งเพื่อไทยจัด อีก อีกเวทีหนึ่งเนี่ยจะมี
แดงส้ม
เวทีที่มีอาจารย์ธิดาเนี่ย คือเวทีที่เขาเรียกว่าแดงส้ม
แดงส้ม
เออ แต่ แต่เข้าใจว่าเวทีอาจารย์ธิดาจะคึกคักกว่า
เพราะเฉดอาจารย์ธิดานี่คือไม่อวยคุณทักษิณแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ก็คือถือว่า เอ่อ เหมือนกับเพื่อไทยไม่ได้ ไม่ได้ดำเนินการตามภารกิจที่ทาง ที่ทางกลุ่มเขาคาดหวังอ่ะ โดยเฉพาะการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้สูญเสียอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวทีแดงส้มเวทีอาจารย์ธิดาเนี่ยก็เลยจะมีสสของพรรค
คึกคัก อืม
พรรคส้มไปนั่งอยู่ด้วยนะอ่า
อ่า
อันนี้ อันนี้เล่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะ ใน ใน ในหมู่คนที่เคยมีความสำคัญในการขับเคลื่อนทางการเมืองนะคะ ก็คือคนเสื้อแดงวันนี้เป็นแบบนั้น
ทำไมอาจารย์ธิดาไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มไปเลย ชัด ให้ชัดๆไปเลย
อ้าว ก็เขาตอนเคลื่อนไหวเขาใช้สีแดงไง
สีแดง อ๋อ
อืม ก็ก็เป็นแบบนี้อยู่
ก็เลยยังต้องรักษาความเป็นเฉดแดงเอาไว้อยู่
ใช
แต่แอบ่มีส้มเข้ามาผสมแล้วนะคะ
ก็คือ คือแดงคือสีที่เขาใช้ต่อสู้
แดงเพื่อไทยนี่ใครเป็นแกนนำอะคะ
น่าจะเป็นพรรคจัด คือโบเดินไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะ แต่ว่าเห็นคนในงานเขาบอกว่าเวทีนั้นพรรคจัด
อืม
อ่า ก็เป็น เป็น เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปถึง สิบห้า ปีค่ะ
อืม อืม อ่ะไปดูความเห็นคุณผู้ชมสัก
อืม
ห้าหก ประโยคเนาะ คุณอัญวีบอกว่าเพราะคุณทักษิณเป็นเพื่อนกับทรัมป์ค่ะ เวลานี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่าคุณทักษิณแล้ว ไม่ว่าจะวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศก็ทำเถอะค่ะ อ่า นะคะ
คุณอัญญาวีบอกนักร้องเยอะจังประเทศไทยไม่ต้องไปไหนกันพอดี
อ่า แล้วก็ยังบอกว่ารัฐบาลมีแผนในการเจรจากับทรัมป์แล้วนะคะ ห้าข้อที่ส่งไปใช่ไหมคะ ทำไมคุณอัญวีรู้อินไซต์ของพรรคเพื่อไทยจังเลยเก่ง
คุณอัญญาวีบอกมีสองเวทีมานานแล้วค่ะคุณโบ เออ เป็นไปได้เพราะว่าเอาจริงตั้งแต่มันมีแบบวิวาทะส้มแดงอ่ะ
ตั้งแต่การจับมือข้ามขั้วใช่ไหม
ตั้งแต่น่าจะตั้งแต่ปีหกสามที่พอ พอมันมีพรรค
อ๋อ
เอ่อ ก้าวไกลที่ออกมาเหมือนเป็นกองหน้าในด้านการต่อสู้ด้วย แล้วก็สนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นน่ะมันก็จะมีการแตกคอกันไง เออ เราก็หลังจากนั้นน่ะ ก็คือโบไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วแหละ เพราะไอ้อย่างเงี้ยแหละคือเหมือนกับว่า
อืมอืม
เออ ไปแล้วก็เหมือนเพื่อนกันมันแตกคอกันไปเยอะอ่ะเออ
อ่าฮะ
<laughs> เขาบอกว่ามีสองเวทีมานานแล้ว
ประเทศไทยจะไม่มีวันเจริญก้าวหน้าหากยังไม่เลิกริษยากันเอง
อืม
คุณอัญวีนะคะ คุณโอซาร่าบอกว่าเรื่องหัวสวเนี่ยพรรคส้มพูดถึงบ้างไหมคะ อืม
คุณอัญญวีบอกตอนล้อมปราบส้มดีใจที่แดงถูกฆ่าพอเวลานี้มาโหนคนตายทุเรศมาก
คุณ อืม
เออโบโบจะบอกว่าคนที่โหนน่ะ หมายถึงว่าคนที่เคยออกมาเยอะๆช่วงช่วงช่วงหกสามหลังหลังปีหกสามอ่ะ เอ่องานรำลึก เสื้อแดงอ่ะจะมีส้มมาเยอะมากเลยช่วงนั้นกำลังแบบ
อืมอืม
ฮอต แต่เมื่อวานเนี่ย ก็แทบไม่เหลือละค่ะเหลือแต่ บรรดาผู้สูงวัยที่เคย ต่อสู้ในการชุมนุมคนเสื้อแดงจริงพวกเนี้ยคือยังอยู่
อืม
แต่อะไรที่วูบวาบฉาบฉวยอะก็หายไป
ไปหมดแล้ว
ตามกาลเวลาอันนี้คือวิวัฒนาการ
ดิฉันก็เห็น เห็น เห็น เห็นมีลงโพสต์ในเฟซนะ บางคนมาอยู่มันก็ดีดขึ้นมาก็เห็นแบบหน้าตาก็ไป ก็ไปเหมือนกับจะอวยไปทางสีส้มเขา แต่ว่าก็ใส่สีแดงไปร่วม แล้วก็
อ่า
แต่หน้าตานี่ก็คือคนที่เคยอยู่กับ ฝั่ง
ส้ม
นั่นแหละ การต่อสู้ใน ในช่วงการเมืองที่ผ่านมา
อืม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 
เคยอยู่กับแดงเนี่ยแหละ
อ่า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 ใช่ใช่ใช่ไปเยอะไปเยอะ
ก็ไปอยู่กับส้ม อืม ไปกันเยอะ